ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานทำนมโลกทีวีนะครับและ TikTok สุขใจที่ได้ดูนะครับ ได้มายังวัดกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขณะนี้ที่ผมกำลังยืนอยู่ใน โบสถ์เก่าหรือเป็นวิหารนะครับ เพราะว่ามีการสร้างอุโบสถใหม่แล้ว วันนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ครับเวลา 13:39 นาทีนะครับ ทางวัดกิ่งแก้วก็มีกำหนดการในการจัดพิธีพุทธาภิเษกนะครับ รูปเหมือน รูปต่างๆของหลวงพ่อใหญ่ที่กำลัง สร้างซุ้มอยู่ที่ทางเข้าทางวัดกิ่งแก้ว แล้วก็รูปเหมือนหลวงปู่เผือกนะครับซึ่งเป็นพระคณาจารย์องค์สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการนะครับสำหรับพิธีพุทธาภิเษกในวันนี้ก็มีนะครับในจะมีการจัดนะภาพ เคารพต่างๆนะมาไว้แล้วก็ในรูปหล่อรูปเหมือนของหลวงปู่เผือกเป็นสติกเกอร์หลวงปู่เผือกนะครับสำหรับการพุทธาภิเษกนะครับ หลังจากพุทธาภิเษกวันนี้นะครับคือวันที่ 28 กุมภาพันธ์แล้วก็จะเปิดให้สาธุชนนะครับได้เช่าบูชาเพื่อนำปัจจัยเนี่ยมาบำรุงวัดกิ่งแก้ว ซึ่งขณะนี้วัดกิ่งแก้วก็กำลัง เรียกว่าสร้างซุ้มครับหลวงพ่อใหญ่นะครับตรงนี้นะครับหลวงพ่อใหญ่ นี่ขณะนี้นะครับซึ่งจะใช้งบประมาณประมาณ 17 ล้านบาทนะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็ตั้งใจว่าอยากจะให้สำเร็จลุล่วงภายในขณะนี้ก็กำลังสร้างไปประมาณนัก 60-70%แล้วนะครับ ขอเชิญนะครับผู้สาธารณชนที่ทราบข่าวนี้มาร่วมกัน บำรุงพุทธศาสนาณวัดกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ โดยเฉพาะอย่าลืมนะครับ วันนี้ถึงวันที่ 6 มีนาคมทางวัดกิ่งแก้วมีงานประจำปีนะครับเรียกว่า ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็มีมหรสพชมฟรีและมีโรงทานเลี้ยงด้วยนะครับ ขอเชิญมาครับที่วัดกิ่งแก้วกันนะครับ ขออนุโมทนาทุกท่านครับ